สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ยังไม่ได้นอน เว้าคลิปเว้าข่าวกับพี่น้องไปก่อนนะครับ พี่น้องก็จะตื่นแล้วล่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมออกประมาณตี 4 กว่าครับ นะครับ ก็คิดได้แล้วกับบอสโจที่พาพี่น้องม่วนหัวม่วนกันในแต่ละคลิปแต่ละมื้อนะครับ แค่คิดก็หัวแล้วบางอันก็ได้นะครับ อีกผู้หนึ่งก็ทันได้นอนครับ เฟซบุ๊กบ่ดันฟีดเพิ่น เพิ่นว่า <laughs> พี่มาเดียว เฟซบุ๊กบ่ดันฟีดนะครับ
เป็นหยัง โอ้ย มันบ่ได้กดภาษาธารณะ
บ่
เออ
เว้าไปหลาย
นี่
สาธารณะอยู่ ก็เห็นเป็นสาธารณะอยู่
เลือกกลุ่มเป้าหมายของคุณ
แต่ว่ามันเฮาก็โชว์เฮ้ย
กำหนดเอง การตั้งค่า สาธารณะ ทุกคน โอ้ย แม่นๆๆ
มีเรื่องด้านหลังเวทีมาเว้าสู่ฟังครับ <coughs> ที่ผมนะครับ <coughs> ได้ถ่ายคลิปแล้วก็เว้าถึงบรรยากาศ ในหลายๆ เรื่อง ในหลายๆ คลิปครับ บ่ว่าจะเป็นทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือกอติสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินออฟฟิเชียลนะครับ ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่ง อาทิตย์เดือนหนึ่งเนาะนะครับ ที่ผมได้ถ่ายลงจริงๆ จังๆ แบบได้ถ่ายอะนะ นะครับ <coughs> ถามว่าทำไมถึงบุกหลังเวทีบ่อยขนาดนี้ครับ อิหยังบุกหลังเวทีติครับ ท่านเจ้าภาพนะครับ ท่านเจ้าภาพทำไมถึงบุกหลังเวทีขนาด บ่อยขนาดนี้นะครับ คือแทบซุมื้อนะครับ เมื่อวาน มื้อก่อนนะครับ บางมื้อสองเจ้า สามเจ้า รุมพี่มาเดียวเลยนะครับ รุมรอเซ็นแล้วก็คุยนะครับ ล้อมเซ็นแล้วก็เซ็นสัญญาว่าจ้าง บางคนก็วางมัดจำอิหยัง เขาจะวางมัดจำเรียบร้อยอะไรต่างๆ มื้อนี้ก็มีนะครับ คืนที่ผ่านมาเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่ครับพี่เดียว แม่นบ่ สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อเนาะ เมื่อคืนเพิ่นมาจ้างแม่นอยู่กันทรารมย์แม่ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าอยู่ภายใต้ การกำกับดูแล นะครับทีมผู้บริหาร แทบสิยกชุดไปเลยนะครับแทบจะนี่ไม่ได้หมายความว่าหมดนะครับ มีเพิ่มเข้ามาหนึ่งท่านนั่นก็คือเฮียหน่อยนะครับ เป็น เขาเอ่นว่า ผู้บริหารหลักนะครับเฮียหน่อยกับบอสโจ นะครับ แล้วก็เสี่ยนนท์นะครับเป็นทีมผู้บริหารอีกนะครับสอนนุชกับหลังบ้านคือเก่า นะครับ ถามว่าเป็นหยังนะครับ ท่านเจ้าภาพ นะครับคือมาดูแท้ ผมมองว่านะครับ อยู่ที่ความมั่นใจ นะครับ อยู่ที่ความมั่นใจในการบริหาร ในการจัดการ นะครับแล้วก็อยู่ที่ความเชื่อใจ เพราะมันมองเห็นครับ ถามว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นหยัง เพิ่นคือกล้าจ้าง ทั้งที่เวทีก็ยังไม่เคยเห็น แสงสีก็ยังไม่เคยเห็น นะครับ ทำไมถึงกล้าจ้าง ในภาระนี้ นะครับ เพิ่นมั่นใจโดยการที่หนึ่ง บอสโจ อันดับแรกเลยครับ สอง เสี่ยนนท์ สาม นะครับ เฮียหน่อย ก็คือทำผมที่เว้าเบื้องต้น ซ้ำยกทีมผู้บริหารไปแล้วเขาเจ้าก็สิเห็นภาพฟึบเขาเจ้าสิมองมาใส่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอวานี่คือสาวน้อยสองบอกง่ายๆเหมือนถอด ไปวางเหมือนถอดไปวาง และก็ได้เป็นเวทีอันใหม่ จะมีความต่างกัน นะครับลำโพง นะครับระบบแสงสีเสียง นะครับเวที นะครับชุดโชว์ใหม่ทั้งหมด นะครับนี่คือความใหม่ที่ในราคาน่ารักน่ารักคือหมายความว่าราคาที่ นะครับ ยังไม่เท่ากับวงสาวน้อยเพชรแพง นะครับ ขึ้นแน่นอนครับ ราคานี้ปรับขึ้นแน่นอนเพราะจัดเต็มมาก เสี่ยนนท์นี่หลัก10 million นะครับ million ภาษาอังกฤษพี่น้องก็สิฮู้อยู่ตัวนะครับ คิดเบิ่งแล้วอื่นๆล่ะครับ เกิดจากตัวคนครับ เกิดจากตัวคน บอสโจตัวนี้ เนี่ยนะครับ หมอลำบอสโจตัวนี้ บอสโจเป็นผู้บริหาร เป็นผู้กำกับดูแลนำเด้นี่ สาวน้อยสองตัวนี้นะครับ นั่นนะครับ นี่คือเป็นที่มาของคำว่า เจ้าภาพบุกหลังเวที เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนทำการแสดงอยู่กันทรารมย์คือกันนะครับ ใกล้ๆ กัน คุณแม่เจ้าภาพเพิ่นเอาเงินมาให้ตั้งแต่พ่อโจนะครับ ตั้งแต่บอสโจยังไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเลยครับ นะครับ สุดยอดครับ สุดยอด เพราะว่าหยังติครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบี้ยวเจ้าภาพ ไม่มีนะครับ เอาเปรียบเจ้าภาพ ไม่มี มีแต่อยากสิแสดงให้ล้น อยากจะแสดงให้ล้น ให้เต็มเวลา ให้เลยเวลาไปด้วยซ้ำนะครับ เลยตลอดนะครับพี่น้องครับ เพิ่มเติมแต่งกันไปนะครับ สิ่งที่ได้สิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ม่วนได้หัวนะครับ ได้มีความสุขกัน ว้าย ถ่ายหยังมันโพดได้บัด นั่งจ่มหยังได้บัดนี้ โพดบัด <laughs> โอ้ย ก็บ่มาไลฟ์กับพี่น้องเนาะ คนก็อยากฟัง เอ๊ะ พี่มะเดี่ยวไม่ไลฟ์เหรอ เพิ่นว่า เออ เจ้าขึ้นไลฟ์ติ กูสินอนเลย
โทรศัพท์มีปัญหาอยู่แล้วนี่
โอ้ย ตาย โพสต์สี่มื้อคนไลค์บ่พอ 100 เพิ่นว่า <laughs> โอเคเนาะพี่น้องครับ เป็นเรื่องราวดีๆ ครับ อยากให้พี่น้องมีความสุข อยากให้พี่น้องมองเห็นภาพนะครับ ก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง FC คือกันนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้านะครับ หลายหม่องหลายบ่อนตกนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ แฟนๆ นะครับ ส่งความห่วงใยนะครับ มาให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บุคลากรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ก็ส่งต่อกันไปเป็นทอดๆ นะครับ แลงนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี รับเชิญพี่แมน มณีวรรณ ในกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์นะครับ และก็พรุ่งนี้วันที่ 17 นะครับ รับเชิญนุ่นดำดงนะครับ สำหรับกลุ่มปิดทักไปได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เงื่อนไขเดิม บอช่อเดิม ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องทีมงานขอบตาดำ มีเรื่องราวดีๆ บรรยากาศดีๆ สินำมาเว้ากัน แล้วก็นำภาพมาประกอบนะครับเนาะ ก็จะเจาะไปแบบ เอ้ย ด้านหลังมีอะไร เรื่องราวดีๆ อะไรต่างๆ นะครับ หรือมีเหตุการณ์อิหยังต่างๆ นะครับ ที่มันน่าจะพูดได้นะครับ ผมก็จะพูดนะครับ ผมก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ควรนะครับ ผมไม่มีบิดเบี้ยวครับ นะครับเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ